สวัสดีครับ ถ้าคุณอยากจะโปรโมทสินค้านะครับบนโลกออนไลน์แล้วได้รับค่าแนะนำในการโปรโมทนะครับ มันเรียกว่า Affiliate Marketing ครับ เรามาถึง episode นี้กันแล้วนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการโปรโมทครับ ใช้เครื่องมือออนไลน์ตัวไหนได้บ้างในการโปรโมทลิงก์สินค้าของคุณครับ เพื่อให้คนไปกดนะครับ แล้วคุณจะได้รับค่าแนะนำวันนี้มี สี่ ช่องทางนะครับที่จะมาแนะนำกัน เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องออนไลน์กับคุณนะครับ วันนี้นะมาถึง episode นี้แล้ว ผมจะมาสอนวิธีการนะครับในการโปรโมท Affiliate Link สินค้าของคุณนะครับ เมื่อมีคนกดผ่านลิงก์ของคุณ คุณได้รับค่าแนะนำแบบนี้นะครับ เราจะเอาลิงก์ตรงนี้ไปโปรโมทที่ไหนได้บ้างนะครับ ขอเริ่มต้นที่ข้อแรกเลยครับ นั่นคือเรื่องของเว็บไซต์ครับ ผมบอกเลยว่าถ้าหากคุณอยากจะเริ่มต้นในการมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับ คุณสามารถลงไปที่ข้างล่างนะครับ ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ คุณสามารถสมัครสร้างเว็บ WordPress นะครับกับทาง Bluehost ได้เลยนะครับ ราคาประหยัดครับ เริ่มต้นในการสร้างเว็บไซต์ และเมื่อคุณสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วนะครับ คุณจะต้องคิดว่าคอนเทนต์ในเว็บไซต์ของคุณเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรครับ ถ้าหากเว็บไซต์ของคุณเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับ คุณก็ไปเอาสินค้านะครับจาก accesstrade ที่มันเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวมาโปรโมทครับ หรือถ้าหากสินค้าของคุณนะครับมันเกี่ยวข้องกับการลงทุน การเงินประกันนะครับ คุณสามารถเอาลิงก์ของ accesstrade นะครับ ซึ่งมันมีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเงินหลากหลายบริการเลยครับ เอามาใช้ในเว็บไซต์ของคุณได้เลย หรือง่ายๆครับ คุณสามารถสร้างเว็บไซต์นะครับเพื่อรีวิวสินค้าได้เหมือนกัน เช่น คุณทำเว็บไซต์นะครับรีวิวสินค้าประเภทโทรศัพท์มือถือ คุณก็ใส่ลิงก์นะครับไปที่หน้า Lazada ไปที่หน้าสินค้านั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการนะครับว่าทำยังไงครับ ถ้าหากคุณนะครับต้องการจะให้คนนะครับกดที่ลิงก์แล้ว land ไปยังหน้าสินค้านั้นๆเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกกันว่า Deep Link นะครับ ซึ่งวิธีการทำ Deep Link ง่ายมากๆครับ ผมจะแนะนำนะครับทำยังไงไปเริ่มต้นกันครับ ข้อแรกนะครับ คุณไปที่แคมเปญที่คุณต้องการจะใช้ Deep Link นะครับ ไปที่ Lazada นะครับผมผมไป Lazada นะ พอกดเข้าไปใน Lazada แล้วนะครับ ให้คุณกดไปตรงที่สัญลักษณ์เป็นรูปเฟืองตรงนี้ครับ เห็นไหม กดที่รูปเฟืองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณจะต้องไปยังหน้าสินค้านะครับบนเว็บไซต์ Lazada เพื่อ Copy ลิงก์สินค้านั้นๆนะครับ มาใช้ในหน้านี้ไปที่เว็บไซต์ Lazada กันเลยครับ เว็บไซต์ Lazada เว็บนี้นะครับ ผมต้องการจะโปรโมทนะครับ iPhone สิบสอง อ่ะ เห็นไหมรายละเอียดคือ iPhone สิบสอง นะครับ คราวนี้ผมต้องการให้คนนะครับมายังหน้านี้ใช่ไหม ผมก็แค่กด Copy link ครับ Copy แล้วกลับไปยังที่หน้าเดิมของ accesstrade นะครับ เอาลิงก์นี้นะครับไปใส่ที่ช่องแรกครับ แล้วตั้งชื่อ Creative นะครับ เป็นสินค้านั้นๆ เพื่อให้คุณสามารถรู้ได้ว่ามีคนกดเข้ามายังสินค้านั้นๆ ไปกี่คนครับ ใส่ไปเลย iPhone สิบสอง หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณกดคำว่า generate ครับ สีเขียวนะครับ กดครับ แล้วคุณก็เอาลิงก์ตัวนี้นะครับ คัดลอกครับ เอาไปแปะบนเว็บไซต์ที่คุณมีครับ ช่องทางที่สองนะครับ ที่เป็นที่นิยมมากๆนะครับ นั่นคือการทำแฟนเพจขึ้นมาครับ การทำแฟนเพจเนี่ยนะครับมันเป็นช่องทางฟรีครับทุกคนดังนั้นทุกคนสามารถเริ่มต้นได้เลย แต่ผมจะแนะนำว่าให้คุณนะครับไปหาสินค้าก่อนนะครับใน accesstrade ว่าคุณต้องการจะทำแฟนเพจในรูปแบบไหนนะครับอย่าทำแบบสเปซสปะนะครับทุกคน เช่นวันนี้นะครับแฟนเพจนี้ตัวอย่างนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Invisalign ครับคือฟันใสครับการดัดฟันแบบใสเนี่ยเขามีบริการด้วยนะครับดังนั้นเพจนี้ครับเลยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการดัดฟันแบบใส ขั้นตอนในการทำการดัดฟันแบบใสทำยังไง มาประเมินก็สามารถประเมินได้เลยว่าสามารถประเมินทำดัดฟันแบบใสได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้ครับทำเพจขึ้นมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องนั้นครับ แล้วเมื่อคนกดที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ มันจะเด้งไปที่หน้าบริการนั้นๆครับ หรือว่าหน้าบริษัทนั้นๆ เพื่อที่ว่าจะได้ไปจัดฟันแบบใสได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อคนกดที่ลิงก์แล้วอะครับ คุณจะได้รับค่าแนะนำแล้วคุณเห็นภาพปะดังนั้นนะครับแฟนเพจเนี่ยคือช่องทางที่ดีมากนะครับในการออกมาให้ข้อมูลที่ดี ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก่อนครับ เมื่อคนมาติดตามคุณจากข้อมูลที่ดีและข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ เขาก็จะมีแนวโน้มที่จะซื้อตามที่คุณแนะนำนั่นเอง วันนี้นะครับแฟนเพจมันมีรูปแบบที่หลากหลายครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในเรื่องของการดัดฟันแบบใสเพียงอย่างเดียว ถ้าคุณมาเป็นสายขายสินค้า คุณก็แค่ออกมาโพสต์นะครับเกี่ยวกับสินค้าของคุณ แนะนำสินค้าของคุณ รีวิวสินค้าของคุณ แล้วใส่ลิงก์นะครับจาก accesstrade ไปยังหน้า Lazada แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย ซึ่งมันมีเยอะมากนะครับที่คนเขาทำกันในรูปแบบนั้น ดังนั้นครับแฟนเพจของคุณจะต้องมีคอนเทนต์ที่ดีและแตกต่างนะครับ ถึงจะสามารถดึงสายตาของคนนะครับเข้ามายังแฟนเพจของคุณได้ครับ วิธีการที่สามนะครับคือการทำ YouTube ครับ การทำ YouTube เนี่ยนะผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆ เพราะว่าทำคลิปคลิปเดียวนะครับ แต่สามารถติดอยู่บนหน้าหนึ่ง Google หน้าหนึ่ง YouTube ได้แบบยาวๆ ได้ traffic ไปกินแบบยาวๆครับ วิธีการนี้มันเรียกกันว่า Search Engine Optimization หรือว่า เอส อี โอ นะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ มือใหม่ไปศึกษา เอส อี โอ เพิ่มเติมทำยังไงให้คลิปที่คุณโพสต์ลงไปนะครับ มันติดหน้าการค้นหาใน YouTube นะครับและ Google ไปทำครับ อย่างคลิปวิดีโอของผมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของการทำ เอส อี โอ เมื่อผมโพสต์คลิปลงไป คนจะเข้ามาดูจากการค้นหาคลิปของผมเจอครับ เช่นคลิปนี้นะครับ ถ้าหากเขาพิมพ์คำว่า TikTok โอกาสที่เขาจะเจอคลิปนี้ครับ มันก็จะมีสูงใช่ไหม หลังจากนั้นครับ ถ้าหากเขาสงสัยว่า เฮ้ย คลิปนี้มันถ่ายมายังไง ภาพมันสวยจังเลย มันใช้อุปกรณ์อะไร เขาสามารถลงไปดูใต้คลิปวิดีโอของผมได้นะครับ ผมใส่ลิงก์อุปกรณ์ไว้ให้แล้ว ซึ่งลิงก์นี้ครับ มันลิงก์กับ accesstrade แล้วไง เมื่อคนกดที่ลิงก์นะครับ ไปซื้อตาม ผมได้รับค่าแนะนำจาก accesstrade แล้วครับ เห็นภาพไหม ซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับเขาทำ YouTube กันยังไง เขาจะทำคลิปรวบรวมรีวิวสินค้าในปีนั้นๆ เช่น สิบ ไอเทมฮอตแห่งปีประจำปี สองพันยี่สิบสอง แบบนี้ครับ เมื่อคนสนใจไอเทมที่เขารีวิว ลงไปที่ใต้คลิป กดที่ลิงก์ เขาก็ได้รับค่าแนะนำแล้วครับ คุณเห็นภาพไหมว่าวิธีการแบบนี้คือง่ายมากๆเลยนะ รีวิวสินค้าออกมานะครับ พอคนสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิป หลังจากนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย ได้รับค่าแนะนำไปแล้ว เยี่ยมปะ ดังนั้นไปเริ่มต้นทำ YouTube นะครับ ผมบอกเลยว่า ช่องทางนี้คือช่องทางที่สร้างรายได้ให้ผมนะครับดีมากๆดีที่สุดเลยครับและช่องทางสุดท้ายนะครับคือเรื่องของ TikTok นะครับบอกเลยว่า TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นน้องใหม่นะครับที่มาแรงมากๆถ้าหากคุณต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามต้องการให้คนเห็นเยอะๆนะครับคุณต้องมาที่ TikTok เลยครับซึ่งตัวผมเองนะผมใช้วิธีการโปรโมทยังไงนะครับเมื่อคนกดที่ลิงก์คุณเห็นลิงก์ตรงนี้ไหมคุณกดที่ลิงก์นะครับพอไปที่ลิงก์แล้วนะครับมันจะเด้งไปที่ Linktree ครับ Linktree คืออุปกรณ์ในการรวบรวมนะครับปุ่มหรือว่าลิงก์ต่างๆเอาไว้คุณเห็นข้างล่างไหมครับคุณเห็นลิงก์ตรงนี้ไหมครับคำว่าซื้อไฟสตูดิโอครับเมื่อคนกดตรงนี้นะครับเขาจะเด้งไปที่หน้า Lazada ครับเพื่อไปซื้อไฟสตูดิโอครับแล้วผมได้อะไรผมได้รับค่าแนะนำครับทุกคนเพราะว่าคนมักจะถามผมว่าผมจัดห้องยังไงให้ไฟสวยงามผมใช้ไฟอะไร ง่ายๆเลยผมก็แค่แนะนำเขาให้เขากดปุ่มนี้ครับกดลิงก์เด้งไปที่ Lazada ผมได้รับค่าแนะนำเมื่อเขาซื้อแล้วครับแบบนี้เจ๋งป่ะแค่นี้ครับคุณก็ทำได้เหมือนกันคุณก็แค่ออกมารีวิวทำคอนเทนต์รีวิวครับแล้วบอกให้คนไปกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หลังจากนั้นใส่ลิงก์เอาไว้ครับแค่นี้จบได้รับค่าแนะนำครับและนี่แหละครับคือสี่ช่องทางนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับไปโฟกัสกันครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณสามารถทำได้ทั้งสี่ช่องทางนะคุณเพิ่มสายตามากขึ้นมีคนเห็นคุณมากขึ้นโอกาสในการสร้างรายได้มันก็มากขึ้นครับทุกคนดังนั้นวันนี้นะครับไปเลือกใช้ช่องทางที่คุณถนัดก่อนแล้วก็ขยายก็ได้เหมือนกัน ไปเริ่มต้นครับเว็บไซต์นะครับแฟนเพจ YouTube และ TikTok ครับเลือกเอาเลยว่าคุณชอบแบบไหนนะครับส่วนผมเองผมชอบ YouTube และ TikTok นะครับยังไงนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับได้ผลยังไงมาพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามซีรีส์ในการสร้างรายได้จาก accesstrade มาตลอดนะครับถ้าใครยังไม่ได้สมัครนะลงไปที่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับแล้วกดลิงก์แล้วก็สมัครกับ accesstrade ได้เลยนะครับโอเคนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามกันมานะครับยังไงเราเจอกันในคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับและอย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับแล้วกด thumb up นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับตัวผมและคุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้นะครับบนโลกออนไลน์ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ